สำหรับคนบางคนนะครับการสัมผัสธรรมชาติทำได้โดยการไปตั้งแคมป์เท่านั้นแต่สำหรับแขกคนต่อไปของเราไม่เพียงเขาจะอยู่ในป่าเท่านั้นแต่เขายังมีสไตล์อีกด้วยละคุณเนย ในป่าที่ชุ่มชื้นและเขียวขจีของพอร์ตแลนด์โอเรกอนเป็นบ้านที่บ้านถูกห้อมล้อมด้วยป่าที่สวยงามมันถูกสร้างขึ้นโดยนักดนตรีและคนรักไวน์ที่อาศัยอยู่ที่นี่เป็นชายผู้อาศัยร่วมกับธรรมชาติ เอรอย
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผมชักครับ
ยินดีที่รู้จักครับ
ยินดีที่รู้จักนะครับ
ครับ
แม่ว้าวรู้อะไรไหมบ้านคุณเนี่ยแหม่มันยอดเยี่ยมจริงๆฮะ
ขอบคุณครับ
และอีกอย่างนะทางเข้าบ้านก็สุดยอดมากเลยผมรู้สึกได้ทันทีที่ผมเดินเข้าประตูนี้มาฮะเข้าไปได้ไหมครับ
โอ้ เข้ามาเลยครับเชิญครับ
คุณจะพบว่าประตูบ้านของรอยแปลกมากครับมันเป็นทรงครึ่งวงกลมที่ติดอยู่บนแกนหมุนมันทำให้เรานึกถึงรูปทรงกลมคุณจะได้พบมันตามจุดต่างๆในบ้านโอเคครับรอยพาผมชมอาณาจักรของคุณได้เลยฮะ
ครับไปเดินชมกันเลยครับ
ว้าวมหัศจรรย์มากเลย ตอนนี้เราอยู่ในส่วนที่พักอาศัยใช่หรือเปล่าครับ
ครับ
โอ้ใช่นะฮะการออกแบบในแบบเปิดนั้นน่าสนใจนะครับและมันก็ยังอบอุ่นมากอีกด้วย ลักษณะที่โดดเด่นอีกอย่างในบ้านของรอยก็คือเพดานที่โค้งมนซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากความรักในเสียงดนตรีของเขาลองดูที่เส้นโค้งนี่สิขอบมุมลาดเอียงที่อยู่ทั่วห้องครัวยิ่งทำให้บ้านดูแปลกขึ้นไปอีกนี่ห้องอะไรเหรอครับโอ้ผมชอบจังขอเข้าไปได้ไหม
ได้ครับนี่ห้องอ่านหนังสือครับนี่ครับ
นอนได้ป่ะเนี่ย
โอ้ได้สิครับเชิญครับ
ขอทำตัวสบายๆนอนอ่านหนังสือได้ใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs> มีแล็ปท็อปอยู่ในตัวคุณด้วย
อุ้ยตายแล้วผมเพิ่งนักทับแล็ปท็อปคุณอ้ายเฮ้ยโอ้เยี่ยมมากครับรอยโทษทีนะครับเออโทษนะ
อ่าไม่เป็นไรช่างมันเถอะช่างมันเถอะนิดหน่อย
ขอโทษจริงๆครับรอยเสียใจจริงๆฮะ
อ่า
โอ้ รู้อะไรไหมผมรู้แล้วว่าทำไมคุณถึงไม่ดูโทรทัศน์อ่ะ
เออผมผมมีห้องแบบนี้ไง
ดูนี่สิฮะ
เออคุณสามารถชมธรรมชาติข้างนอกได้ด้วย
รู้อะไรไหมมันสวยสุดๆเลยเหลือเชื่อจริงๆครับ คุณทำแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอฮะอ่ามันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ที่บ้านเวลาที่ฝนตกคุณเห็นผ่านกระจกเอ่อเห็นผ่านส่วนเปิดของบ้านมันทำให้คุณรู้สึกดี
อืม เป้าหมายหนึ่งของบ้านหลังนี้อยู่ที่การเชื่อมโยงกับธรรมชาติครับมีจุดดีๆสำหรับนั่งลงแล้วก็พักผ่อน
นี่เป็นห้องพักผ่อนที่ดีมากเลย
ครับใช่
โอ้แม่ได้นั่ง ชิลๆแบบนี้ฮะเยี่ยมจริงๆครับเหมาะกับการพักผ่อนมากเลยล่ะฮะเอาละครับลุยต่อ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมมาก ขึ้นบันไดไปจะเป็นห้องสำหรับเรียนรู้ครับส่วนชั้นล่างจะเป็นที่ตั้งของห้องนอนผมคิดว่าห้องนี้เป็นห้องที่มีวิวที่สวยจริงๆ ดูนี่สิครับว้าวโอเคตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นล่างแล้วฮะแต่เรายังอยู่ริมหน้าผาอยู่ดีนะวิวดีมากเลย
มันคือเนินลาดชันครับ
ชันมากๆครับ
ตัวบ้านตีวงโค้งล้อมรอบต้นซีด้าขนาดใหญ่ครับโถงทางเดินหลักก็เป็นทางโค้งเช่นกันแต่ชั้นล่างเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับเนี่ยชั้นล่างเห็นไหม ส่วนตัวมากเลยครับ
ในตอนที่ผมคิดว่าผมไม่ควรไปที่ชั้นล่างรอยก็พาผมไปชมสมบัติที่เขาเก็บเอาไว้
ลองดูนี่ครับ
ไหน
นี่นี่ทางนี้
ขอดูหน่อยฮะ
อ่ามาเลยเชิญ
โอ้
เป็นไงกลิ่น
โอ้
เฮ้เฮ้
ยโอ้คราง
ถูกใจแล้วเด้ เยี่ยม
โอ้รู้ได้ไงว่าผมชอบไวน์
โอ้
เฮ้ยจริง
อ๋อผมชอบไวน์มากครับ
เอ้ย ผมก็ชอบครับโอ้ย
เลอ
ว้าวคุณชอบไวน์แบบไหนอะ
ผมไม่ได้ชอบไวน์ชนิดไหนมากเป็นพิเศษครับ
อ๋อคุณชอบทั้งหมดเลยละสินะอย่างนั้นสิเนาะใช่ไหม
ไม่มีขวดไหนที่ผมไม่ชอบครับไม่มีเลย
เอาเหรอคุณมีไวน์อยู่กี่ขวดอะฮะคร่าวๆแล้วกันนะบอกหน่อย
สองพันถึงสองพันห้าร้อยขวดนะครับ
ว้าว
ประมาณนั้นนะ
คุณทำยังไงกับไวน์ที่มีอายุมากแล้วนะครับผมคิดว่าคุณคงซื้อไวน์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆประมาณว่าเออวันนี้จะดื่มขวดนี้ส่วนคนนี้ไม่ดื่มวันหลังอย่างนั้นสินะฮะ
ผมมีสมุดที่ผมจดไว้ที่ผมมีไวน์ไว้ครับไวน์ของผมมีอายุประมาณสิบปีหรือมากกว่านั้นครับเวลาที่ผมเปิดขวดไวน์ผมจะบันทึกไว้ผมจะได้รู้ว่าผมควรจะเปิดอีกขวดเมื่อไหร่ดีเพื่อดูว่ามันใกล้หมดอายุหรือยังผมจะได้ดื่มไวน์ที่เหลือในขวดให้หมดไวๆถ้ามันยังเก็บได้อีกหลายสิบปีผมก็ไม่จำเป็นต้องรีบเปิดไวน์ขวดอื่นๆเสียดายครับค่อยๆเปิดเดี๋ยวก็เมาเองอะ
คุณตามใจตัวเองมากเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
คุณดื่มไวน์ที่คุณซื้อมาเองอะ
เป็นแผนของผมเองครับ
โอเคครับ รู้อะไรไหมเป็นเกียรติมากเลยนะครับขอบคุณที่พาผมชมบ้านคุณขอบคุณที่พาผมมาที่นี่ด้วยและนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นของแบบนี้และอาจเป็นครั้งสุดท้ายด้วยคุณมีบ้านที่น่ารักอบอุ่นน่าสนใจและโดดเด่นมากจริงๆครับผมดีใจมากที่มานะครับ
อือฮึ ยินดีเสมอครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับถึงเวลาต้องบอกลากันแล้วลาลาก่อนนะครับพวกคุณนั่นแหละครับขอตัวไปดื่มไวน์กับคุณลุงรอยก่อนนะ